เป็นไปตามคาดนะคะ นายกหญิงญี่ปุ่นค่ะ ประกาศเตรียมยุบสภานะคะท่านผู้ชมคะหลังจากอยู่ได้เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะคะสามเดือนเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือโอกาสนี้ค่ะ ที่คะแนนนิยมเนี่ยยังพออยู่ได้นะคะ ก็รีบประกาศชิ่งยุบสภาซะก่อน โอกาสที่จะกลับมาเนี่ยยังมียังมีมากกว่าที่จะทู่ซี้ต่อไป ซึ่งโอกาสที่จะกลับมาเนี่ยอาจจะไม่มีเลยนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ใครที่กล้างัดกับจีนนะคะ ได้ดีทุกรายค่ะ อย่างเธอคนนี้นะคะ มีที่ไหนคะที่ประกาศว่าจะเอาซามูไรกลับมาเอายุคซามูไรกลับมาเอายุคเมื่อร้อยปีแปดสิบปีกลับมาเนาะใครจะไปยอมในเมื่อโลกมันเดินไปข้างหน้านะแต่เธอกลับหมุนโลกให้มันหันหลังกลับนะคะเหมือนตอนที่ไบเดนบอกว่าจะทำให้สหรัฐยิ่งใหญ่เหมือนเมื่อร้อยปีก่อนในขณะที่จีนเนี่ยกำลังหมุนโลกเหวี่ยงโลกไปข้างหน้า ให้ก้าวไกลไปอีกหนึ่งร้อยปีนะคะเพราะฉะนั้นบอกแล้วค่ะว่าเธอจะเป็นลิสทรัสหรือเธอจะเป็นมาร์กาเร็ตแทชเชอร์นะคะก็ออกมาแล้วว่าเธอเป็นลิสทรัสนะคะจะมาอ้างว่า จะได้ ผ่านงบประมาณได้ดีขึ้นกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่จริงนะคะเพราะว่าถ้า รัฐบาลเนี่ยมีเสถียรภาพพอนะคะทุกอย่างขับเคลื่อนไปได้แต่ว่าตอนนี้รัฐบาลของเธอเนี่ยเสียงปริ่มน้ำมากๆเลยนะคะโหวตอะไรก็ไม่ผ่านเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิธี shortcut แบบนี้แหละค่ะ